สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน วันนี้พามาชมสวนนะคะ มาเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ สุกแล้ว สุกจะวายแล้วค่ะเลยวันนี้จะมาเก็บให้หมดเลยค่ะ มาชมบรรยากาศเช้าๆนะคะที่สวนค่ะ ฝนก็ตกไม่แรงค่ะพอใบไม้เปียกๆพอชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำค่ะ ดูชะอมค่ะ ยอดงาม ต้นทุเรียนผ่านมาช่วง ที่ผ่านมาจะตายแล้วค่ะสูบน้ำหล่อเลี้ยงเท่าไหร่ก็ เหมือนจะตายพอฝนตกให้2 ครั้ง รู้สึกดีขึ้นค่ะ ลองปลูกดูค่ะว่าเรา จะได้กินลูกเขาไหม ปลูกได้ค่ะทุเรียนแต่จะรอดหรือเปล่า ต้องเสี่ยงดวงค่ะ ตั้งใจมาเช้าๆมาเก็บบรรยากาศ เช้าๆ ให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ ผัก ชะอมยอดอ่อน งาม อันนี้คือขจรค่ะยอดขจรต้นขจร ได้ละ ต้นเก่าค่ะปลูกไว้หลายปีละ แล้วเราไม่ได้ดูแลนี่เขาเริ่มแตก เดี๋ยวจะดูแล เอาไม้มาทำร้านให้เขา ลองเสี่ยงดวงค่ะต้นทุเรียน ฟอร์จูนตื่นเต้นมากค่ะ ก็พี่ฟอเอาออกแล้วพี่ฟอจะเอาเข้าไม่ได้หรอกลูกเอาเข้าไม่เป็น ถอด หลัก ไอ้สปริงเกอร์ตาแล้วจะเอาเข้าไม่ได้ มานี่มายายเข้าให้ มา ไหนไหนอุ้ย ตามมาดูหลานเปียกแล้วล้มใส่น้ำแล้ว เห็นไหมปล่อยให้น้ำไหลอ่ะ เปียกแล้ว ลูกชายล่าเปียกแล้ว มาสวัสดีก่อนลูกฟอครับ พี่ฟอ สวัสดีครับ มาดูหน่อไม้ค่ะหน่อไม้กิมซุงค่ะโอ้เดี๋ยว ตะลิงปิงค่ะใบร่วงหมดคิดว่าจะตายซะละไม่ตาย แตกใบอ่อนอุ้ยใจคอไม่ดีเขาแบบ ใบร่วงเหลือแต่ ต้นโกนหมดตกใจหมดบอกพ่อบ้านบอกตาต้นตะลิงปิงตายละ เสียดายมากเพราะเขาต้นใหญ่มากแล้ว แตกใบอ่อนขึ้นมาละ ไผ่กิมซุงค่ะปีที่แล้วนี่ขาย3 โล 100ขายดีมากได้ขายดี ปีนี้ ไม่ได้ออกเลยเนี่ยเพิ่งออกเนี่ยค่ะ เพิ่งมีแต่ยังไม่ได้ขายเก็บไป ตัดไปกิน2 หน่อค่ะ ความแห้งแล้งเนาะปีนี้แห้งแล้งมากหน่อไม้ไม่ยอมออกเลย แห้งแล้งค่ะ อันนี้เป็น ยอดฟักข้าวค่ะส่วนมากจะเก็บยอดไปขาย
ยางนะหนู ยาง
อย่าให้หลานเล่นนะคะตาไม่เอามันกัดปากกัดอะไรนี่ เป็นยาง นี่ค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ หวานเนื้อเยอะมาก เก็บมะม่วงกันค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้ สุกแล้วค่ะ โอ้หนักนะเนี่ย ยางดี
ดิบสุก
โอ้ ต้องเอาไปทิ้งดีๆเผาแล้วก็เก็บดีๆซ่อนเป็นรั้ว
เก็บไว้ ตรงยางนี่ นี่เกือบสุกแล้วก้นเป็นแก้แมงแล้ว
ลูก
อืม เป็นแก้มแมนเนี่ยเห็นไหม เข่งเดี๋ยวไปเอาเข่งมาใหม่เข่งไม่พอ เข่งไม่พอ
เป็นน้ำดอกไม้พันธุ์ใหญ่เบอร์1ค่ะ เก็บภาพ บรรยากาศมาฝากนะคะ พาเดินชมสวนค่ะ อันนี้แปลงผักของเราค่ะ จะพาดูช้าๆนะคะ อันนี้เป็นไร่มันสำปะหลังของเพื่อนบ้านค่ะ เขาปลูกมันแต่เราทำสวนเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกัน ความพร้อมไม่เหมือนกัน อันนี้ไม้ลวกค่ะ ถ้าฝนตกก็ออกหน่อเลยนะคะ แกบค่ะ เป็นแกบผสมน้ำขี้หมูมาตากแดดไว้ ผสมดินปลูกต้นไม้ค่ะ อันนี้เป็นจะพวกขี้วัวแล้วก็แกบดิบ นี่ค่ะ เก็บไว้ตรงนี้ ใบยอสวยๆค่ะ ขนุนทองประเสริฐ ขนุนกิ่งตอนค่ะ เดี๋ยวพามาชมต้น ขนุนจำปากรอบ ต้นนี้จำปากรอบอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ขนุนจำปากรอบ รสชาติอร่อยหวาน และมีความหอมค่ะไม่เหม็น จันผานะคะ มะนาวค่ะ ต้นใหญ่โตมากเลย มีมะนาว2ต้นในสวน ต้นนี้ยังไม่เป็นลูก เก็บภาพบรรยากาศรอบๆอีกครั้งนะคะ พ่อบ้านทำงานอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะกลับมาสวนมาตัดต้น กล้วยต้นอะไรแล้วก็ไถเตรียมละ เพราะว่าอากาศเย็นฝนเริ่มมามั่งแล้วล่ะ บรรยากาศที่สวนนะคะ ผักที่เพาะๆหวานๆไว้เก็บกินค่ะ มาสวนก็เก็บที่สวนกินอยู่บ้านก็เก็บที่บ้านค่ะ ดูกระท่อมน้อยของเรา กระท่อม สองตาหลานตกปลา ดูซิว่าได้กี่ตัว
นี่ นี่
มาดูซิ นี่แหละค่ะปลานิลแดง
นี่
ถ้าจะเรียกทับทิมก็
นี่
อายเนาะอายปาก มันไม่ใช่ทับทิมหรอก มันคงจะเป็นปลานิลแดงนั่นแหละ แต่เวลาเราไปซื้อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็บอกปลาทับทิมทับทิมนั่นแหละค่ะ แต่มันก็เป็นลักษณะนี้ตัวเท่านี้แหละค่ะออก แพร่ขยายพันธุ์ ก็มีผัก มีอะไรมั่งมาดูกันเลยค่ะ ได้ผักไปกินแล้วค่ะ มาสวน มีคะน้าชายายอดฟักข้าวชะอมค่ะ ยอดดอกกวางตุ้ง เอาผักชีไปนิดหน่อย กินคอสค่ะ เอามะละกอไปตำส้ม มะม่วงได้หนึ่งเข่งค่ะ ขนุนทองอะไรนะทองประเสริฐ เอาตะกร้าไปเพาะเม็ดผักหวานค่ะ เพื่อนให้เม็ดผักหวานมา20 เม็ดลองเอาไปเพาะดู หมวกกันน็อกที่ไม่ใช้แล้วจะเอาไปปลูกต้นไม้ ไปปลูกไม่ใช่ปลูกต้นไม้ เรียกว่าไปปลูกผักหรือปลูกดอกไม้ดีกว่า ต้นไม้ปลูกไม่ได้ค่ะ แล้วก็เอากิ่งคะน้าชายาไปเสียบด้วยค่ะ จะกลับแล้วค่ะ ฟอร์จูนขึ้นรถละ คลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
มีเนี่ยไปบ้าน
คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ